สวัสดีค่ะ ทุกคนพบกับโค้ชป้อมอินเตอร์อีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะโค้ชป้อมจะมา ทำคลิปสอนนะคะ การทำ ปุ่มส่งข้อความนะคะใน Facebook ของเราหรือว่า เวลาเราโพสต์นะคะขายสินค้านะคะ เพราะว่าแม่ค้าบางคนนะคะขายสินค้านะคะ ส่วนมาก จะขายสินค้าบนหน้า Facebook ของตัวเองนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะหลายคนยังไม่รู้จักนะคะว่าการทำโฆษณาบนเพจของเรานะคะ สามารถทำเป็นปุ่มส่งข้อความได้นะคะ โดยไม่ต้องโปรโมทเพจนะคะ หลายคนอาจจะงงนะคะว่า เอ๊ะทำไมเวลาเขาโปรโมทเพจนะคะ มันถึงมีปุ่มส่งข้อความนะคะ นั่นก็คือมันเป็นปุ่มที่เราสามารถสร้างขึ้นเองโดยฟรีนะคะ ไม่ต้องเสียเงินนะคะ เราก็สร้างขึ้นเองได้นะคะ เราสร้างเพื่ออะไรนะคะ ก่อนอื่นเราไปดูกันเลยนะคะ ไปที่ Facebook ของเราเลยนะคะ มาหน้า Facebook ของเราก่อนนะคะอันดับแรกนะคะ เมื่อมาหน้า Facebook ของเราแล้วนะคะ ไป มุมขวาด้านบนนะคะ3ขีดเห็นไหมคะ กดเข้าไปค่ะ กดเข้าไปแล้วนะคะ เราทำโฆษณานะคะ บนเพจ ตัวไหนนะคะ เราก็จิ้มไปบนเพจนั้นนะคะ ของโค้ชป้อมทำที่เพจนี้นะคะ ก็จิ้มเข้าไปค่ะ เมื่อเข้ามาหน้านี้แล้วนะคะ หลายคนนะคะก็จะ โพสต์ในเพจนะคะ ก็ หาตรงที่เราจะโพสต์นะคะ ก็คือตรงนี้นะคะ ปุ่มดินสอนะคะ โพสต์อะไรดีเอ่ยเอาโฆษณาแบบ ภาพนิ่งแล้วกันนะคะ เอาวันนี้เอา A4 ก่อนนะคะ เราก็เลือกรูปภาพค่ะ รูปภาพวิดีโอนะคะ แกลเลอรี่นะคะ หาค่ะ รูปภาพอยู่ไหนเอ่ย อยู่ใน Messenger หารูปภาพก่อนนะคะ เอา A4 นะคะ เราสามารถ ใช้สีรูปภาพได้นะคะ เดี๋ยววันหลังจะมาแนะนำนะคะ วิธีโพสต์แล้วให้เห็นชัดเจนนะคะว่า ทำไมหลายคนยังงงนะคะว่าโพสต์แล้วทำไมเห็นไม่หมดนะคะ เดี๋ยววันหลังโค้ชป้อมจะมา แนะนำนะคะว่าวิธีโพสต์แบบไหนนะคะ เพื่อให้ลูกค้าเห็น สินค้าของเราหมด ทุกทั้ง4รูปภาพนะคะ A4 อยู่ไหนบ้างเอ่ย ไม่มีนะคะ เอาตัวนี้แล้วกันโอเคนะคะ เมื่อครบแล้ว กดถัดไปค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เมื่อเราเสร็จแล้วนะคะ เอา A4 สินค้า A4 เพื่อ สุขภาพ ภายใน ที่ดี ไม่ต้องใส่เยอะนะคะแค่นี้พอ อย่าลืมใส่ช่องทางการติดต่อของเรานะคะเสร็จแล้วนะคะ เมื่อเสร็จแล้วนะคะ มันขึ้นแบบนี้นะคะเราจะใส่ ให้มันเป็นขึ้นปุ่มส่งข้อความนะคะเราจะทำยังไงนะคะ เมื่อเราเสร็จแล้วเรากดแชร์เลยมันจะไม่ขึ้นนะคะทุกคน แต่ถ้าเรากดตรงนี้นะคะเห็นไหมนี่คำว่ารูปภาพนะคะกดเข้าไปค่ะ มันจะขึ้นปุ่มแบบนี้นะคะขึ้นมาขึ้นแบบนี้นะคะ มันจะขึ้นมาแบบนี้นะคะเรากดไปที่คำว่ารับข้อความค่ะ กดเข้าไปค่ะ เมื่อกดเรียบร้อยนะคะกดแชร์ได้เลยค่ะ ปึ๊บนะคะ รอดูนะคะว่าเสร็จเมื่อไหร่นะคะไปดูที่ภาพรวมนะคะ เห็นไหมคะมันกำลังหมุนนะคะ ปึ๊บเสร็จแล้วนะคะ เมื่อเสร็จแล้วนะคะเราไปดูค่ะเราไปดูหน้า กลับไปดูหน้าเพจของเรานะคะ เลื่อนดูค่ะ มาแล้วนะคะทุกคน เห็นไหมคะ นี่นะคะมันจะขึ้นปุ่มแบบนี้นะคะ นี่ก็คือปุ่มส่งข้อความนะคะส่งข้อความหาใครคะ ส่งข้อความที่ให้ลูกค้านะคะส่งข้อความหาเรานะคะถ้าเราไม่เพิ่มปุ่มนะคะมันก็จะมีแค่3ปุ่มนี้นะคะ ตัวอย่างนะคะเดี๋ยวให้ดูตัวอย่างนะคะจะ นะคะ มันจะขึ้นแบบนี้นะคะถ้าเราไม่เพิ่มปุ่มนะคะมันจะมีแค่ปุ่มถูกใจปุ่มแสดงข้อความคิดเห็นนะคะแล้วก็ปุ่มแชร์นะคะ คราวนี้นะคะถ้าลูกค้านะคะที่สนใจสินค้าของเราเขาไม่เล่นไลน์นะคะ เขาก็ไม่สามารถบางคนนะคะเล่น Facebook ไม่เป็นด้วยซ้ำนะคะ ไม่รู้ว่าจะส่งข้อความหาเรายังไงนะคะจะเข้าไปที่เพจจะเข้าไปยังไงนะคะจะทำยังไงดีนะคะ ไม่รู้จะทำยังไงนะคะกดแชร์กดแสดงความคิดเห็นได้แค่นั้นนะคะแต่ถ้า เรานะคะมีปุ่มส่งข้อความแบบนี้นะคะลูกค้าก็จะกดปุ่มส่งข้อความปุ๊บนะคะ เห็นไหมคะมันก็จะขึ้นมาแบบนี้เลยนะคะ เราก็จะรู้ได้ทันทีนะคะว่าลูกค้านะคะสนใจสินค้าของเรานะคะ ปุ่มเหล่านี้นะคะแบบนี้นะคะก็จะส่งตรงมาหาเรามันเป็นข้อความอัตโนมัตินะคะมันก็จะ ทักทายหาเราทักทายหาลูกค้าเองเลยนะคะว่า ลูกค้าต้องการอะไรนะคะมันจะไปแบบนี้เลยนะคะสวัสดีค่ะเมื่อลูกค้า กดปุ่มส่งข้อความของเรานะคะ คำเหล่านี้นะคะก็จะส่งไปแบบนี้สวัสดีค่ะคุณวาสนาค่ะมีอะไรให้เราช่วยแบบนี้นะคะมันจะส่งไปหาลูกค้าทันทีนะคะเห็นไหมคะ ว่ามันดีตรงนี้เองนะคะ แต่ถ้าเราไม่มีนะคะ มันก็ ไม่รู้ว่าลูกค้านะคะจะติดต่อเรายังไงนะคะนี่ก็คือเป็นเทคนิคอีกอย่างหนึ่งนะคะคือง่ายๆนะคะสำหรับแม่ค้ามือใหม่นะคะหรือว่าแม่ค้ามือเก่าที่ยังไม่รู้นะคะก็สามารถนำไปปรับใช้นะคะว่าวิธีโพสต์สินค้านะคะแล้วให้มีปุ่มส่งข้อความแบบนี้นะคะ
ไม่
ส่วนมากนะคะของโค้ชป้อมจะมีเกือบจะทั้งหมดนะคะแต่ ส่วนมากก็จะไม่ได้ใส่นะคะส่วนมากก็จะใส่นะคะส่วนมากนะคะมีใส่นะคะก็ประมาณนี้นะคะสำหรับใครที่ ว่าคลิปโค้ชป้อมนะคะมีประโยชน์ก็กดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามให้ด้วยนะคะกด Subscribe ให้โค้ชป้อมด้วยนะคะไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีนะคะ